สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นะครับ พาทุกท่านมาที่สนามกีฬาอบจนครศรีธรรมราชครับ ชมการแข่งขันฟุตบอล BYD SEAL ต้องบอกว่าโหดใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับโปรแกรมของทีมมังกรแดนใต้ในช่วงนี้ นักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามแล้วนะครับ
แนวรับสามคนประกอบไปด้วยอดิศักดิ์เซนสมเอียดครับวันเฉลิมยิ่งยง แนวรับสี่คนคู่เซนเตอร์ครับเป็นอดิศักดิ์ศรีบุญมีจับคู่กับศักดาคุ้มบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับต้องการจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
เกมเริ่มครับ บางกอกในชุดเสื้อสีขาวครับได้เริ่มเกมก่อนจะบุกจากขวาไปซ้าย เริ่มมาใช้บอลยาวครับ ตรงกลางพักได้ชาริลชปุย ศิวรุษเรียกเพื่อนเข้ามาครับแล้วฝากมาตรงนี้ถึงด้วยครับแล้วเบนจามินบรูคเนอร์เข้าซ้ายแล้วซัดโอ้ติดเซฟ ตัวซ้ำไม่มีครับอ้าวอดิศักดิ์มงไม่ดี
เบนจามินบรูคเนอร์ต้องชมณัฐวัฒน์ด้วยครับทำชิ่งสวยมากครับยิงกดด้วยเท้าซ้ายจังหวะนี้เต็มข้อเลยครับแต่บอลเนี่ยมัน
ลูกทีมของยอร์กปีเตอร์สไตบูเนอร์ นันทวัฒน์เหมือนมีอาการบาดเจ็บนะครับเมื่อสักครู่เกมหยุดไป แป๊บหนึ่ง รณยศครับ
ผู้ตัดสินนี่ต้องยืนวิ่งมาเช็ค รายละเอียดเลยครับ
ช็อตสุดท้าย ของครึ่งแรกครับ ศิวรุษเปิดโค้งมาแล้วมงได้ด้วยครับแต่ว่าเหลี่ยมหนาเกินไปวันเฉลิม
ไปโดนใต้ลูกฟุตบอลครับจังหวะมงของวันเฉลิมยิ่งยงครับเติมขึ้นมามงจังหวะนี้ดูอีกครั้งครับเปิดไปได้ค่อนข้างแม่นเลยครับศิวรุษผลฮิรันครับแต่คนได้มงเนี่ยเป็นวันเฉลิมยิ่งยงครับ
แล้วจบครึ่งแรกไปเลยครับที่สนามอบจนครศรีธรรมราชครับ สี่สิบห้านาทีแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ครับนครศรียูไนเต็ด เกมครึ่งหลังเริ่มครับเป็นเจ้าถิ่นในชุดสีเหลืองครับได้เริ่มเกมก่อนบ้าง เริ่มมาใช้บอลยาวเหมือนเดิมครับโยนมาจะให้กับนิราชย้ายมาฝั่งซ้ายบ้างให้ศิวรุษผลฮีรันเปิดมาแล้วเข้าฮอนโอ้โหข้ามคานเหลือ โอ้ข้ามคานอย่างเหลือเชื่อเลยครับ
เนี่ยครับจังหวะวิ่งสอดมาของศิวรุษครับหันไปมองแล้วครับเปิดเข้าไปลูดิอาสเนี่ยถึงบอลก่อนนะครับแต่แปรจังหวะนี้ไม่เข้ากรอบอย่างเหลือเชื่อเลยครับบอลนี่ข้ามคานออกไป โอ้ถ้าเข้ากรอบเนี่ยเป็นประตูแน่ๆครับเพราะยังไง
แล้ว วิชยะจะยัดตรงกลางยังเก็บได้อีกครั้งครับ วิชยะวิชยะเข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับติดเซฟพุทธิพงศ์ ยังตามมาเคลียร์ทิ้งได้ครับนครศรี
ตรงตัวพุทธิพงษ์พรมลีดูอีกครั้งครับ นี่ครับบอลมาเข้าทางของวิทยาอีกครั้งครับ เข้าเหลี่ยมซ้ายทันทีกดเต็มข้อเลยครับบอลกระดอนพื้นด้วยครับ แต่พุทธิพงษ์พรมลีเนี่ยยังทิ้งตัวปัดไว้ได้
ยานฤทธิ์ทุ่มไกลเข้าไปมงเช็ดได้ดูดูลีมาซัดเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ Bangkok FC บุกมานำจากดูดูลีมา
โอ้โหง่ายๆเข้าไป ทุ่มไกลของยานสิทธิ์สุขเจริญครับโอ้โหไกลมาก คนหม่งเช็ดเนี่ยเป็นวิชยาพรประสาทครับหม่งเสิร์ฟไปที่เสาไกลครับแล้วมีดูดูเนี่ยสอดมาแบบไม่มีใครตามมาเลยครับแปรจ่อๆแบบนี้หมดสิทธิ์ป้องกันเลยครับพุทธิพงษ์พรหมลี อือหือเอาละครับกับ
แล้วให้มาทางขวาโอ้พื้นที่เยอะเลยวิชยะ วิชยะข้างในขอบอลอยู่วิชยะปั่นมาชาริวชับปุย ชาริวซัดเองเลยครับหักข้อแล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับ โอ้ Bangkok FC นำห่างสองประตูต่อศูนย์ครับจากลูกยิงฉลับของชาริวชับปุย
โอ้บทจะได้ก็ได้ง่ายๆทั้งสองลูกเลยครับ Bangkok FC แนวรับของนครศรีเปลี่ยนทางเข้าไปครับดูอีกครั้งครับเปิดไปจับบอลลงจังหวะแรกโดนนิราชขวางอยู่ครับแตะหลบมาแล้วยิงก็ยังไปฉลับนิราชครับ บอลกระดอนเปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับพุทธิพงษ์พรหมลีเนี่ยขาตายไปแล้วครับขยับไปทางซ้ายของตัวเองแต่บอลเนี่ยมันฉลับแล้วก็ไปที่เข้าไปที่เสาแรกเลยครับเนี่ยครับ
ฉลับนิราชหรือเพชรรัตน์
โอ้โหน่าจะสองคนเลยครับมุม
ครับผากมาที่รณยศ รณยศเงยหน้ามองแล้วเปิดเรียกเอ้าบอลมาเข้าทางทีละลุยยัดยิงติดเซฟณัฐพงศ์
จังหวะนี้ก็ได้หลุดมายิงจ่อๆเลยครับแม่แต่ยิงไปติดเซฟ ณัฐพงษ์ขจรมาลีครับ ดูครับรณยศจ่ายมาแล้วบอลฉลับไปเข้าทางพอดีเลยครับได้ยิงหนึ่งเ
ดูดู วชิราวุธ อ่ะขออภัยเป็นฟิลิปไฟโอ้โหดูดูลีมาหลุดมาดูดูลีมาเอียงแล้วซัดลูกนี้ สามศูนย์ เลยครับโอ้โห
โอ้โห
ประตูที่สองของดูดูลีมา
หลุดมาเดียวๆแบบนี้ก็เลือกมุมยิงแบบง่ายๆเลยครับดูดูลิมานี้ด้วยดูอีกครั้งครับ โอ้โหสอดมาตามช่องแล้วมาเดี่ยวๆเลยครับมีเวลามีทั้งพื้นที่เอี้ยวตัวแล้วก็มองแล้วครับเลือกมุมไกลครับแปรบอลสวนตัวพุทธิพงษ์พรหมลีเข้าไปง่ายๆครับสามประตูต่อศูนย์ครับทีมเยือนวันนี้มาดีในครึ่งเวลาหลังครับ Bangkok FC
แล้วนี่เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับที่ Bangkok FC ยิงได้เกินสองประตูครับ
แบบนี้นี่น่าจะฉลองใหญ่เลยครับ ว่ายิงได้มากสุดในฤดูกาลนี้แล้วครับ
แล้วเราจะตามหลังนครศรีเหลือเพียงแค่สามคะแนนนะครับ ขวางมาให้ดูดูลีมาเพชรรัตน์ยังทันเอ้าแล้วสกัดโอ้โห
เอาแล้ว
เป็นสี่ประตูต่อศูนย์เลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
แล้วแบบนี้น่าจะเป็นการทำเข้าประตูเอง
เลยครับดูอีกครั้งครับจังหวะแทงบอลลึกมา เพชรชลัดเนี่ยกระดกบอลคืนให้กับพุทธิพงษ์พรหมลีแต่น้ำหนักทิศทางเนี่ยมันแรงครับ ใช้มือเล่นไม่ได้ครับพุทธิพงษ์พรหมลีได้แต่ขึ้นหม่งแล้วก็พยายามจะหม่งบอลเนี่ยให้มัน ไม่เข้ากรอบนะครับแต่สุดท้ายมันกุมทิศทางไม่อยู่
เหมือนจะส่งคืน เนี่ยครับ จำเป็นต้องหม่งแต่กลายเป็นว่า หม่งเช็ดแล้วก็ทิศทางเข้ากรอบ
อือหือ
แล้วก็เข้าประตูไปเลย
แต่ถ้าไม่หม่งเนี่ยดู
ครับลงมาโดนบอลแล้วแล้วให้กับวิชยะหลุดไปเลยครับวิชยะพรประสาทยิงติดเซฟ ไม่มาครับลูกห้าของบางกอก
เนี่ยครับมาคัสซาเบอร์ลงมาเกือบจะได้แอสซิสต์เลยครับตวัดจ่ายต่อให้กับวิชยะหลุดมาเดียวๆ โอ้โหยิงบอลไม่ออกซ้ายออกขวาเลยครับไปเข้าชายโค
แต่มาคัสฮาเบอร์ก็ขยันเนี่ยแต่ พุทธิพงษ์ขวางอยู่แล้ว หกนาทีครบแล้วครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามกีฬาอบจ.